คอนโดระดับ Ultra Luxury ที่ได้กรรมสิทธิ์แบบ Freehold บนทำเลที่หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ ที่ตั้งอยู่ใกล้ปากซอยหลังสวนมากที่สุด โครงการนี้ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชั้นนำระดับโลก สวยงามลงตัวและมีพื้นที่ส่วนกลางที่มาจัดเต็มหลากหลายครบฟังก์ชันกับ service ต่างๆ ที่จะไม่ได้เห็นในโครงการอื่นๆ แน่นอนค่ะ วันนี้กิฟและ CONDONAYOO พาทุกคนมาชมโครงการสโคป หลังสวนจากบริษัทสโคปจำกัด คอนโดระดับ Ultra Luxury ที่ตั้งอยู่บนที่ดินที่ซื้อขายกันแพงที่สุดในประเทศไทย ที่ราคา สามจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อตารางวา และนี่เป็นราคาที่ซื้อขายกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะซึ่งที่นี่เป็นทำเลที่เรียกว่าอยู่บนใจกลาง ซี บี ดี อย่างแท้จริง แต่มีบรรยากาศที่แตกต่างจากถนนรอบๆในย่านนี้นะคะ เนื่องจากโซนนี้มีความสงบเป็นส่วนตัวบนถนนหลังสวนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวถนนหลังสวนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนเพลินจิตและถนนสารสิน รวมไปถึงยังมีซอยย่อยอย่างซอยหลังสวนซอยหนึ่งและซอยสอง ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังซอยต้นสน ทำให้เราเดินทางออกไปยังถนนเพลินจิตได้ง่ายสามารถเชื่อมต่อไปได้ทั้งถนนวิทยุ ถนนพระรามสี่ และยังใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครด่านพระรามสี่ ในระยะทางเพียงแค่ สามจุดสอง กิโลเมตร นอกจากนั้นยังเป็นทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้า BTS ชิดลมในระยะทางแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แถมยังมีตัวสกายวอล์กที่เราสามารถเดินเชื่อมไปถึงเซ็นทรัลชิดลม และยาวไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นทำเลที่ครบและสะดวกใจกลางเมืองมากๆโดยรูปแบบของตัวโครงการนี้เป็นโครงการคอนโด high-rise ที่มีความสูง สามสิบสี่ ชั้น กับจำนวนยูนิตพักอาศัยที่มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ยูนิต บนที่ดินโครงการประมาณ สอง ไร่กว่าๆค่ะ ที่โครงการนี้จะมีห้องทั้งแบบ one bedroom two bedroom three bedroom และแบบ penthouse ขนาดห้องตั้งแต่ แปดสิบสาม ตารางเมตร ถึง สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร กับแบบห้อง penthouse ที่มีขนาดตั้งแต่ สี่ร้อยสิบเก้า ถึง สี่ร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ ซึ่งณวันที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ย โครงการนี้เหลือขายเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือแบบห้อง one bedroom และ two bedroom ส่วนแบบห้อง three bedroom และแบบ penthouse นั้น โซเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะและโครงการระดับ Ultra Luxury แบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Facility ที่คิดมาให้แบบครบรอบด้าน และเป็นฟังก์ชันกับ service ที่จะไม่ได้เห็นในโครงการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่มีขนาดรวมกว่า สอง พันห้าร้อย ตารางเมตร และยังมี service ที่ให้บริการเทียบเท่าระดับโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นบริการพนักงานจอดรถและ concierge ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพนักงานยกกระเป๋า รวมไปถึงมีบริการแม่บ้านที่จะมาทำความสะอาดให้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ในราคาเริ่มต้น ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ สำหรับรายละเอียดของโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกิ๊บไปชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศของโครงการ กิ๊บฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ โครงการนี้มีทีมที่ปรึกษาการออกแบบโดยทีมสถาปนิกและดีไซเนอร์ระดับโลก นั่นคือคุณโทมัส ยูนฮันเซนนั่นเองค่ะ เป็นดีไซเนอร์ชาวเดนมาร์กที่มี office base อยู่ที่นิวยอร์ก โดยเขามีโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงเป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่แพงที่สุดในมหานครนิวยอร์ก นั่นคือโครงการ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ The Billionaire Building นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณโทมัสก็ได้มาออกแบบโครงการในประเทศไทยที่นี่เป็นที่แรกนะคะ โดยบรรยากาศในตัวโครงการที่เรากำลังจะได้เห็นกันเนี่ยเป็นบรรยากาศของความ Quiet Luxury มีความมินิมอลเนื่องจากคุณโทมัสเขาให้ความสำคัญในการออกแบบฟังก์ชันให้เข้ากับพื้นที่และมีการเลือกวัสดุให้เข้ากับแต่ละพื้นที่เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้อยู่อาศัยทุกคนค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวโครงการค่ะคุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่โซน drop off เป็นจุดแรกเลยค่ะ ซึ่งถ้าลูกบ้านต้องการที่จะนำรถไปจอดเนี่ยทางโครงการก็จะมีบริการ Valet Parking และมีบริการเจ้าหน้าที่ที่ช่วยยกกระเป๋าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ซึ่งการจอดรถของที่โครงการนี้จะเป็นแบบ Auto Parking นะคะ มีอยู่ที่ชั้นใต้ดินทั้งหมด หก ชั้น จอดได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด คัน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆของตัวอาคารด้านในเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดเป็นพื้นที่สวน มี glass pavilion ตกแต่งด้วย water feature ต่างๆ ซึ่งในแต่ละโซนลูกบ้านก็สามารถเข้าไปใช้งานนั่งพักผ่อนกันได้นะคะ และยังเป็นโซนที่ถือว่าเป็น buffer ที่จะช่วยลดมลภาวะต่างๆ ไม่ให้เข้ามาด้านในตัวโครงการด้วยค่ะ เข้ามาภายในตัวอาคารค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกคือสวนล็อบบี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะถูกต้อนรับเข้าสู่ตัวอาคารด้วยความโอ่โถงและโปร่งสบายด้วยล็อบบี้ที่มีความสูงฝ้าเพดานถึง เจ็ด เมตรค่ะ ซึ่งภายในสวนล็อบบี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าเขามีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นมากๆเลยนะคะ ก็จะมีการคัดสรรมาแล้วว่าชิ้นนี้เท่านั้นแหละที่เหมาะกับพื้นที่ในโซนนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งโซนที่ลูกบ้านมานั่งพักผ่อนกันได้ และมีส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งลูกบ้านสามารถติดต่อ concierge ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นยังมีห้องนิติและโซนด้านหน้าจะเป็นส่วนของ Retail Shop ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันจะยังคงเป็นส่วนของสำนักงานขายนะคะ ติดกับโซนล็อบบี้จะเป็นห้อง waiting lounge ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นห้องสำหรับการรอรับรถนั่นเอง ในการใช้งานจริงลูกบ้านก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนได้นะคะ เวลาที่เราลงมาด้านล่างก็ไม่ต้องใช้เวลารอนาน นอกจากพื้นที่ในโซนล็อบบี้และ waiting lounge แล้วเนี่ยนะคะ โซนด้านหลังก็ยังมีโซนสำหรับทีมบริการในคอนโดนี้ด้วย คือจะเป็นการแยกไว้ให้สำหรับโซน staff โดยเฉพาะ มีทั้ง staff canteen โซนล้างรถ โซนชาร์จ อี วี Charger นะคะ ซึ่งเขาจะเตรียมไว้ให้ทั้งระบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นอกจากนั้นยังมีโซนของห้องพักพนักงานขับรถ และสำหรับใครที่มีแม่บ้านอยู่ประจำ เขายังมีโซนที่เป็นหอพักนะคะ ให้เราได้เช่าเพิ่มเติมด้วยค่ะ ขึ้นมา Facility ที่ชั้นบนค่ะคุณผู้ชม ที่นี่คือฟังก์ชันที่คิดว่าน่าจะมีลูกบ้านมาใช้งานกันบ่อยที่สุดนะคะ คือโซน Club Lounge นั่นเองค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ พื้นที่ในโซนนี้เนี่ยเขาจะมีโซนที่เป็นเหมือนคาเฟ่ส่วนตัวเลย ซึ่งที่นี่จะมีการเสิร์ฟกาแฟให้ลูกบ้านฟรีทุกวันนะคะ และจะมีเจ้าหน้าที่ของโครงการนี้ที่จะถูก train ให้สามารถชงกาแฟได้ทุกคนอีกด้วย ซึ่งพื้นที่ในโซน Club Lounge เนี่ยก็จะมีการแบ่งโซนต่างๆไว้ให้ลูกบ้านได้นั่งพักผ่อน และมานั่งทำงานกันได้ค่ะ ซึ่งนอกจากพื้นที่ในโซนพื้นที่โถงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีห้อง Meeting Room ห้อง Study Room แยกไว้ให้ด้วย ถ้าใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็สามารถจองใช้งานได้ค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทางโครงการออกแบบมาได้ตอบโจทย์ลูกบ้านที่นี่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ฮอตมากๆเลยคือห้อง private storage ค่ะ ภายในห้องก็จะเป็นห้องเก็บของที่มีการแบ่งเป็นห้องเก็บไวน์ ห้องเก็บเสื้อโค้ทฤดูหนาวต่างๆนะคะ ซึ่งในแต่ละห้องก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่แตกต่างกันไปค่ะ และใครที่ชอบดูหนังนะคะ ฟังก์ชันนี้จะตอบโจทย์แน่นอนคือ Theater Room นั่นเองเรียกว่าเป็นโรงหนังส่วนตัว ซึ่งภายในมีถึง ยี่สิบห้า ที่นั่งเราสามารถชวนเพื่อนๆแก๊งใหญ่มานั่งดูหนังแบบส่วนตัวได้เลย และบริเวณโซนด้านหน้าก็จะมีเวทีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็สามารถมาจัดงานแสดง หรือเป็นการ present งานต่างๆในห้องนี้ก็ได้เลย ส่วนคนที่เป็นนักดนตรีอาจจะต้องการพื้นที่ในการซ้อมดนตรีต่างๆ มีห้อง Music Room ไว้ให้ค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นห้องซ้อมดนตรีแบบจริงจังเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องดนตรีครบแบรนด์และเป็นของคุณภาพดีด้วย นอกจากนั้นยังมีห้อง dressing room นะคะ เป็นห้องแต่งตัว ซึ่งจะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องออกอีเวนต์นะคะ จ้างช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้ที่คอนโดเราบ่อยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องให้เขาเข้าไปห้องส่วนตัวเลยค่ะ ก็สามารถจับจองใช้ห้อง dressing room ได้ ซึ่งภายในก็จะมีการแบ่งโซนไว้ให้หลากหลาย ครบฟังก์ชันเลย ทั้งโต๊ะสำหรับการแต่งหน้าทำผม สระผม ทำเล็บ หรือต่อขนตาเนี่ยเรียกว่ามีให้ครบฟังก์ชันเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สี่ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับ Facility บนชั้นนี้จะเน้นเป็นแนว Active ค่ะ โดยจะแบ่งเป็นโซน Outdoor ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบ Fresh Water ซึ่งจะเป็นระบบที่มีค่าคลอรีนต่ำ หลังจากที่เราว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเช็ดตัวแต่งตัวและออกไปทำธุระได้เลยค่ะ โดยขนาดสระจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดคูณสามสิบ เมตร พื้นที่ริมสระเป็น pool terrace กว้างๆ ลง sunbed ไว้ให้ มีโซนพักผ่อนเป็น pool bar ไว้ให้ด้วยนอกจากนั้นก็จะมีโซนที่เป็น indoor นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ ซึ่งฟิตเนสที่เนี่ยมีการออกแบบที่เรียกว่า Exclusive มากๆค่ะ ใช้เครื่องออกกำลังกายของ Technogym ทั้งห้องนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสเปคแบบ top ด้วย บางชิ้นเนี่ยเราจะยังไม่เห็นใน Commercial Gym ทั่วๆไปด้วยนะคะ และจะมีการแบ่งโซนเป็น Bodyweight Zone และมี Private Running Studio ซึ่งที่เนี่ยมีการใช้ลู่วิ่งแบบ Exclusive ยี่ห้อ Woodway นะคะ ซึ่งราคาต่อตัวเนี่ยประมาณ สอง ล้านเลย เป็นสเปคที่สามารถใช้ train นักกีฬาโอลิมปิกได้ ซึ่งที่นี่ก็จัดมาให้ถึง สอง ตัวด้วยกันค่ะ และนอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เป็นห้อง Kids Room ซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญด้วยการจัดเป็น space กว้างๆเลย และมีการแบ่งโซนหลากหลาย มีทั้งโซนที่ให้เด็กๆไว้เล่นของเล่นกัน มีโซนสำหรับเด็กๆเล่นเกม และสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ให้เด็กๆนั่งอ่านหนังสือ หรือว่ามีการติวพิเศษเนี่ยก็จะมีพื้นที่แยกไว้ให้ด้วยพร้อมกับห้องน้ำค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ใครที่ต้องการพื้นที่ในการพักผ่อนที่นี่จัดมาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง steam ซาวน่าและมีบ่อออนเซ็น ซึ่งเขามีการแยกบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น เราสามารถสลับแช่กันได้เลยค่ะ โดยเขาจะแยกในส่วนของผู้ชายและคุณผู้หญิงไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นยังมีโซนสปานะคะ ซึ่งจะมีห้องนวดค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถนัด therapist ส่วนตัวเข้ามาให้บริการที่โครงการได้เลยค่ะ ขึ้นมาในชั้นบนสุดค่ะ ที่ชั้น สามสิบสี่ ชั้นนี้จะมีฟังก์ชันของ Sky Lounge นะคะ ซึ่งจะเป็นที่ที่คุณผู้ชมจะได้ชมวิวเมืองโดยรอบค่ะ และจะมีพื้นที่ในการนั่งพักผ่อนหลายๆโซน รวมไปถึงมีห้อง Dining Room แยกไว้ให้ด้วย สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ในการจัดเลี้ยงจัดปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานห้องนี้จับจองใช้งานได้เลย และเขาจะมีโซน service นะคะ ซึ่งเป็นครัวแบบจริงจังด้วย ก็สามารถให้เชฟหรือ catering ของเราเนี่ยมาจัดเตรียมพื้นที่ในโซนนั้นได้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการจะสูดอากาศภายนอกจะมีโซนที่เป็น Sky Terrace นะคะ พร้อมกับโซนบาร์บีคิว โซนนี้ก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้เช่นกันค่ะ เขาจะมีโซนสำหรับคนที่สูบบุหรี่แยกไว้ให้ด้วย เป็นห้อง cigar room และนอกจากนั้นโครงการนี้ยังเป็นโครงการ Pet Friendly นะคะ ซึ่งเขาจะมีโซน service สำหรับน้องหมาน้องแมวแยกไว้ให้ด้วยนะคะ น่าจะถูกใจคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวค่ะ ซึ่งจะมีบริการทั้งในส่วนของการฝากเลี้ยงเป็น Day Care และบริการอาบน้ำตัดขน ครบจบในโครงการไม่ต้องพาออกไปข้างนอกเลยค่ะ โครงการนี้จะมีแบบห้องให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะ คือ one bedroom ขนาดประมาณ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า ตารางเมตร two bedroom ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตร three bedroom ขนาด สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร และแบบห้อง penthouse ขนาด สี่ร้อยสิบเก้าถึงสี่ร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร สำหรับชั้นพักอาศัยของที่นี่จะเริ่มที่ชั้น ห้า จนถึงชั้น สามสิบสาม ค่ะ โดยที่ชั้น สามสิบ เนี่ยจะเป็นรูปแบบการวางแปลนแบบ Single Corridor คือจะมีห้องพักด้านเดียวเท่านั้น ส่วนที่ชั้น สามสิบเอ็ด ไปจนถึงชั้น สามสิบสาม เนี่ยจะเป็นส่วนของห้อง Penthouse ค่ะ โดยห้องตัวอย่างที่จะพาทุกคนมาดูกันวันนี้นะคะ ก็จะมีห้อง one bedroom และห้อง two bedroom ค่ะ สำหรับห้องแรกคือห้อง one bedroom นะคะ ซึ่งขนาดของตัวห้องนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขามีการออกแบบเน้นพื้นที่ใช้สอยที่เราสามารถอยู่ได้สบายจริงๆ ห้อง one bedroom ถึงมีขนาดเริ่มต้นที่ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า ตารางเมตรแล้วค่ะ ก็เรียกว่าใหญ่กว่าห้อง two bedroom หลายๆ โครงการเลยนะคะโดยห้องพักที่นี่ทุกห้องเนี่ยนะคะก็จะได้ลิฟต์โดยสารส่วนตัวค่ะ ลักษณะของตัวลิฟต์จะเป็นลิฟต์ล็อกชั้นโดยใช้ระบบ Face Scan นะคะ เวลาลูกบ้านจะเข้าห้องเนี่ยก็สามารถขึ้นลิฟต์แล้วลิฟต์ก็จะมาเปิดที่โถงทางเข้าของตัวห้องเลย ลูกบ้านก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินอยู่ที่โถงทางเดินบริเวณด้านนอกของตัวห้อง แต่ว่าทางโครงการเขายังมีการดีไซน์นะคะให้ประตูเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวคีย์การ์ด tap ได้ ลูกบ้านก็จะได้รับคีย์การ์ดนะคะเป็นตัวสำรองในการใช้งาน และอีกอย่างหนึ่งคือที่โครงการนี้เขาจะมีบริการแม่บ้าน สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะที่จะมาทำความสะอาดตัวห้องให้ ซึ่งระบบตัวคีย์การ์ดเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานด้วยค่ะ โดยก่อนที่จะเข้ามาทำความสะอาดเนี่ยทางหัวหน้าแม่บ้านจะต้องไปทำการเบิกคีย์การ์ดจากนิติบุคคลก่อนค่ะ และถึงจะนำมาใช้ในการเข้ามาทำความสะอาดภายในตัวห้องได้นะคะสำหรับตัวห้องเนี่ยพอเราเข้ามาโซนแรกนะคะจะเป็นพื้นที่โถงทางเข้าค่ะคุณผู้ชม ความสูงฝ้าเพดานของตัวห้องจะอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรเลยนะคะ และการวางฟังก์ชันของตัวห้องโซนแรกเนี่ยทางโครงการก็มีการออกแบบมาให้ตรงกับการใช้งานของคนไทยนะคะ ซึ่งจะมีการ built-in ตู้ขนาดใหญ่มาให้ ตู้แรกจะเป็นตู้ที่เราสามารถติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้า สามารถวาง stack กันได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างและจะมีตู้รองเท้าขนาดใหญ่มาให้ด้วยค่ะ สองตู้ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ด้านในก็จะมีการแบ่งเป็นชั้นมาให้ แล้วก็สามารถเลื่อนสลับเก็บรองเท้าได้กว่าร้อยคู่เลยค่ะ ส่วนตัวพื้นนะคะ ต้องบอกว่าที่โครงการนี้เนี่ยเขาใช้เป็นหินอ่อนทั้งโครงการเลย ในห้องพักก็เช่นกันค่ะ อย่างโซนที่เป็นโถงต้อนรับโซนแรกของตัวห้องนะคะ ก็จะใช้หินอ่อนที่วางแบบต่อลายสวยงามแบบนี้เลย ส่วนโซนด้านในที่เชื่อมเข้าไปนะคะ ทางโครงการก็มีการเปลี่ยนวัสดุให้เหมาะกับการใช้งานมากขึ้น โดยจะเปลี่ยนเป็นพื้น Engineering Wood Top My Oak ค่ะ เข้ามาที่โซนด้านในค่ะสำหรับบริเวณตัวโถงทางเข้ากับพื้นที่ด้านในเนี่ยเขาจะให้ประตูมาด้วยหนึ่งบานนะคะตัวนี้เป็นบานสไลด์เราสามารถกั้นเปิดปิดได้เพื่อความเป็นส่วนตัวในการใช้งานมากขึ้นค่ะสำหรับพื้นที่โซนถัดมาที่เราเข้ามาเนี่ยจะเจอกับส่วนของห้องน้ำก่อนเลยค่ะซึ่งตัวห้องน้ำที่นี่โซนแรกจะเป็นเหมือนห้องน้ำรับรองเป็นแบบ powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้นโดยสุขภัณฑ์ที่เขาให้มาจะใช้เป็นของโตโต้ได้เป็นโถแบบอัตโนมัติส่วนอ่างล้างมือใช้ของโคเลอร์เป็นแบบฝังนะคะส่วนตัว topเคาน์เตอร์พื้นและผนังต่างๆก็จะใช้เป็นหินอ่อนแท้ทั้งหมดค่ะ การตกแต่งต่างๆที่เราเห็นในห้องน้ำในห้องมาตรฐานเนี่ยก็จะได้แบบนี้ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือทางโครงการเนี่ยเขาจะใส่พื้นที่เก็บของมาให้หลายๆมุมของตัวห้องเลยนะคะเพื่อให้การใช้งานหรือการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดบริเวณหน้าห้องน้ำก็จะมีตู้เก็บของมาให้แบบนี้ค่ะซึ่งด้านในก็สามารถใช้เก็บพวกสบู่แชมพูหรือว่าผ้าขนหนูต่างๆได้ส่วนบริเวณหน้าห้องน้ำตามแนวทางเดินไปถึงโซน living ด้านในก็มีการ built-in เป็นตู้เก็บของมาให้ด้วยค่ะซึ่งด้านในจะเป็นตู้ขนาดใหญ่นะคะที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้มีทั้งโซนเก็บของราวสำหรับแขวนเสื้อผ้าต่างๆตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซนด้านในค่ะจะเจอกับพื้นที่ส่วนครัวก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งชุดครัวที่เราเห็นเนี่ยเราได้จริงในห้องมาตรฐานเลยนะคะโดยที่นี่ก็จะใช้เป็นชุดครัวชั้นนำจากบูท็อปรวมไปถึงมีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเขาก็ให้มาของเกกนาวให้มาครบชุดเลยค่ะทั้งตัวเตาไฟฟ้าเตาอบเตาไมโครเวฟนะคะรวมไปถึงตัวเครื่องดูดควันซึ่งที่นี่จะเป็นระบบที่ดูดออกนอกตัวอาคารค่ะส่วนตัว top จะใช้เป็นหินทัชมาฮาลควอตไซต์นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่เหมาะกับการใช้เป็น top ครัวด้วยเพราะเขาจะทนต่อความชื้นไม่ดูดซับสีเวลาที่เราทำไวน์หรือกาแฟหกเนี่ยตัวนี้ก็จะเช็ดทำความสะอาดและจะไม่ดูดซับสีเข้าไปนั่นเองค่ะนอกจากนั้นยังได้ตู้เย็น built-in ค่ะซึ่งที่นี่ใช้เป็นของ Sub Zero นะคะต้องบอกว่าเป็นตู้เย็นในฝันของคนรักการทำครัวหลายๆคนเลยเพราะว่าจะเป็นแบรนด์ top ระดับ high-end ค่ะซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติที่สามารถควบคุมความเย็นความชื้นได้อย่างแม่นยำช่วยยืดอายุอาหารของเราได้นะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการแช่ของพรีเมียมต่างๆอย่างพวกไวน์นะคะซึ่งทางโครงการเขาก็จะมีติดตั้งตัวตู้เย็นสำหรับเก็บไวน์มาด้วยตัวนี้จะใช้เป็นของ Sub Zero เช่นกันส่วนพื้นที่ด้านบนเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็เหมาะจะเป็นมุมสำหรับทำเครื่องดื่มต่างๆจะเป็นกาแฟเป็นมัทฉะตรงนี้ก็เหมาะเลยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซน living ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะว่าพื้นที่ของตัวห้องเนี่ยกว้างมากเอื้อให้การจัดโซนต่างๆของเราเนี่ยจัดได้ครบเหมาะกับการอยู่อาศัยจริงๆค่ะติดกับโซนครัวเข้ามาตรงนี้นะคะเราก็สามารถวางชุดโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งได้ และเชื่อมต่อเข้ามาเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ที่เราสามารถวางโซฟาขนาดประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งพร้อมชุดโต๊ะรับแขกนะคะ แล้วก็มีระยะดูทีวีกว้างๆ ก็สามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ได้เลย กับอีกหนึ่งอย่างที่พอเราเข้ามาในห้องแล้วจะสัมผัสได้เลยคือห้องเงียบมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นทำเลใจกลางเมืองนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีการเลือกใช้กระจกแบบ Insulated Low E ที่มีความหนาถึง สามจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันความร้อนกันเสียงได้เป็นอย่างดี ทำให้การอยู่อาศัยในห้องเนี่ยมีความเงียบนะคะ นอกจากนั้นทุกห้องเขายังให้ตัว roller blind มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นม่านที่เราสามารถเลื่อนปิดด้วยรีโมท ปิดลงมานะคะ ก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยมืด ใครที่เดินทางไปต่างประเทศกลับมาต้องการพักผ่อนนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ดีเลย หรือถ้าใครที่อยากจะดูหนังนะคะ จริงจังในห้องมืดๆตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ค่ะ ถัดมาเราเข้ามาดูในส่วนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือตัวประตูในห้องนะคะ เขาก็จะให้เป็นความสูงถึง สาม เมตรเลย ตัว proportion โดยรวมจึงดูเข้ากันกับความสูงห้องที่อยู่ที่ สามจุดห้า เมตรค่ะ สำหรับโซนของห้องนอนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีการแบ่งเป็นโซนพักผ่อน walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งพื้นที่ในโซนพักผ่อนของจริงก็จะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆ เราก็สามารถเลือกตัวชุดเฟอร์นิเจอร์แบบที่ชอบมาตกแต่งได้เลยค่ะ โดยขนาดของตัวห้องนี่กิ๊มองว่าขนาดกำลังดีอยู่ สอง คนได้แบบสบายๆนะคะ เราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้ มีพื้นที่ให้วางโต๊ะหัวเตียงทั้งสองฝั่ง ส่วนปลายเตียงใครอยากจะวางโต๊ะทำงาน ชั้นวางทีวีก็ได้นะคะ เขามีการเดินตัวระบบเครื่องช่องสัญญาณต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งของตัวห้องนอนเนี่ยคือหน้าต่างเขาจะให้เป็นแบบ full height นะคะ เวลาเราตื่นมาก็สามารถมองเห็นชมวิวเมืองได้แบบเต็มๆตาเลย หรือถ้าใครอยากจะย้ายมุมโต๊ะทำงานมาไว้ติดหน้าต่างเนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าลงตัวเลยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาในโซน walk-in closet ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขามีการจัดโซนไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนเลยนะคะ มีทั้งโซนที่เป็นตู้เสื้อผ้าและโซนที่เป็นไฮไลท์ของห้องก็คือโซนโต๊ะเครื่องแป้งนี้ค่ะ คุณโทมัสเขามีการออกแบบให้โดยเฉพาะนะคะ รวมไปถึงตัวกระจกเงาที่เป็น organic form แบบนี้เขาก็ให้มาด้วยในทุกห้องค่ะ ส่วนโซนตู้เสื้อผ้าทางฝั่งนี้ค่ะ เขาจะใช้เป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลียี่ห้อเลม่านะคะ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีการ built-in เป็นชั้นวางแล้วก็มีราวแขวนมาให้ครบแบบนี้เลย ซึ่งเป็นการออกแบบที่เราสามารถใช้งานได้ในทุกพื้นที่ และจะมีการติดตั้งตัวประตูแบบนี้มาให้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถเปิดปิดเพื่อแยกโซนได้แบบเป็นสัดส่วนค่ะ เราเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยเขามีการแบ่งโซนมาให้ทุกโซนแบบเป็นสัดส่วนนะคะ ส่วนพื้นและผนังของตัวห้องน้ำจะใช้เป็นหินอ่อนธรรมชาติเช่นกัน มาดูฟังก์ชันกันค่ะสำหรับโซนแรกที่เป็นโซนแห้งเนี่ยนะคะเขาจะให้ตัวอ่างล้างมือเป็นแบบ His and Her แยกกันใช้งานพร้อมกันสองคนได้เลย พร้อมกับพื้นที่เก็บของใต้อ่างค่ะ ส่วนตัวห้องน้ำก็จะมีการแยกไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนมีประตูกั้นด้วยนะคะ ได้โถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติของโตโต้ แต่ที่กิ๊บชอบคือโซนนี้ค่ะ ในโซนของห้องอาบน้ำเขาจัดมาให้ครบฟังก์ชันเลยนะคะ จะมีทั้งโซน shower แบบนี้ แล้วก็โซนตัวอ่างอาบน้ำ ซึ่งเขาจะใช้เป็นไซส์มาตรฐานที่เราสามารถลงไปนอนแช่ได้ และในโซน shower ตรงนี้กว้างมากค่ะคุณผู้ชม และเขามีการใช้ตัวฝักบัวมาให้แบบครบเลยนะคะ ทั้งแบบ hand shower rain shower รวมไปถึงมีระบบเจ็ตด้วยนะคะ โดยเขาจะใช้ยี่ห้อ Axor by Hansgrohe นะคะ เป็นฝักบัวแบบ Ultra Premium ค่ะ ซึ่งเขาจะมีการออกแบบที่เรียกว่าเป็น Art Piece ที่อยู่ในห้องน้ำของเราเลยค่ะ ห้องตัวอย่างห้องที่ สอง เป็นห้องขนาด two bedroom ค่ะ ซึ่ง sizing ของห้อง type นี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ซึ่งพื้นที่โซนแรกของตัวห้องพอเราเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่โถงทางเข้าค่ะ เนื่องจากว่าตัวห้องมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ พวกตู้ต่างๆที่เขา built in มาให้ก็ขนาดใหญ่ขึ้นตามพื้นที่ห้อง ทำให้โซนด้านหน้าเนี่ยเรามีพื้นที่ในการเก็บรองเท้าและเก็บของต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถัดจากโซนด้านหน้าเข้ามานะคะ เข้าสู่โซน living area ขนาดใหญ่อะคุณผู้ชม ซึ่งตัวพื้นในโซนนี้เนี่ยเขาจะปูด้วยหินทราเวอร์ทีนนะคะ เป็นหินอ่อนโทนสีขาวละมุนละมุนทั้งห้องเลย และสำหรับในพื้นที่โซน living โซนนี้นะคะคุณผู้ชมเรียกว่าเราสามารถจัดฟังก์ชันได้เหมือนเราอยู่บ้านเลย เพราะพื้นที่กว้างมากๆ มีมุมให้เราวางเป็นชุดโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ หกถึงแปด ที่นั่ง มีพื้นที่ในการทำห้องนั่งเล่นขนาดประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมวางโซฟาขนาด แปดถึงสิบ ที่นั่งได้เลย และอีกโซนหนึ่งเนี่ยก็เป็นกึ่งๆโซน Double Living นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้จะให้เป็นมุมนั่งทำงาน หรือมุมนั่งเล่นอีกหนึ่งมุมก็ได้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่เราเห็นด้านในตัวห้องนี้ปุ๊บนะคะ เข้ามาเลยก็คือตัวหน้าต่างแบบบาน full height นะคะ ทำให้เรามองเห็นวิวเมืองโดยรอบ และห้องเงียบมาก เพราะว่าที่นี่ใช้ insulated glass นั่นเองค่ะ ทำให้เราได้ทั้งวิวเมืองแล้วก็ได้ความสงบนะคะ แม้จะอยู่ใจกลางเมือง อีกจุดที่เป็นไฮไลท์ของตัวห้องนี้คือมีระเบียงด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแม้แต่พื้นระเบียงเนี่ยเขาก็ใช้หินอ่อนทราเวอร์ทีนด้วยนะคะ ราวกันตกจะใช้เป็นตัวบานกระจกใส ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวเมืองออกไปได้กว้างไกลมากขึ้น และห้องตัวอย่างที่พาทุกคนมาชมกันเนี่ยนะคะ รวมไปถึงห้องตัวอย่างแบบที่ไม่ได้พาไปชมในตอนนี้เขาก็เปิดขายอยู่ค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์มาตามแบบห้องตัวอย่างเป๊ะๆเลย ที่มีการออกแบบโดยคุณโทมัสเช่นกัน เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นจะถูกเลือกโดยคุณโทมัสนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าที่ไม่มีขายในประเทศไทยค่ะ สำหรับ layout ของห้อง type นี้นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง type ที่ได้รับความนิยมค่ะ เพราะว่าตัว layout ของห้องเนี่ยเขาจะได้เป็นห้องครัวแบบปิดนะคะ ก็จะมีตัวประตูบานสไลด์แบบนี้มาให้ ด้านในก็บิวเป็นครัวเต็มรูปแบบนะคะ ใช้ชุดเครื่องครัวของ Blue Top และเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Gaggenau เช่นกัน โดยตัวขนาดของห้องเนี่ยก็จะมีขนาดกว้าง ทำให้เขาสามารถ built in ตัวชุดเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่เป็นรูป L shape นะคะ พร้อมกับติดตั้งตู้แช่ไวน์ตู้เย็นขนาดใหญ่ของ Sub-Zero มาให้นะคะสำหรับลักษณะของครัวปิดแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารทานเองที่บ้านบ่อยๆ หรือว่ามีแม่บ้านอยู่ประจำค่ะ มาที่โซนด้านในค่ะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มีความ private มากขึ้นนะคะ คือจะเป็นทางเดินที่เชื่อมไปยังส่วนของห้องนอนสำหรับฟังก์ชันโซนแรกจะเป็นส่วนของห้องน้ำก่อนเลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำโซนนี้นะคะ ก็จะมีการแยกพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกเตรียมมาให้ด้วย สุขภัณฑ์จะได้เป็นแบบอัตโนมัติของโตโต้ค่ะ และในโซนห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะมีทั้ง hand shower และ rain shower คุณผู้ชมจะสังเกตว่าห้องที่เนี่ยเขามีการใส่พื้นที่ในการเก็บของมาให้เยอะมากๆเลย แต่ว่าสำหรับห้องนี้เนี่ยเขาจะมีห้องเก็บของแบบเฉพาะเจาะจงมาให้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่กิฟชอบมากๆ เพราะว่าเวลาเราอยู่คอนโดไปนานๆนะคะ ก็จะมีของที่ต้องเก็บต้องใช้มากขึ้น ตรงนี้เขาจะ built-in มาให้เป็นพื้นที่เก็บของแบบเป็นสัดส่วนเลย ซึ่งด้านในเราก็สามารถใช้เก็บพวกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ หรือพวกชุดเครื่องนอนสำรองก็ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะทำให้การอยู่อาศัยของทุกคนมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับห้องนอนห้องแรกที่พาเข้ามาดูในห้องนอนรองก่อนนะคะ จะเห็นว่าขนาดเป็นห้องนอนรองเนี่ยพื้นที่ในห้องยังกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะเป็น Master Bedroom ในโครงการทั่วๆไปได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกๆสองคนก็สามารถจัดฟังก์ชันแบบในห้องตัวอย่างได้เลย วางประมาณเตียงเดี่ยวสองเตียงแบบนี้ก็ยังอยู่ได้สบายๆค่ะ แต่ถ้าใครอยู่คนเดียวก็สามารถวางเป็นเตียง king size ได้ หรือจะปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานแบบเป็นสัดส่วนก็เหมาะเลยค่ะ โดยตัวห้องเขาจะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อย พร้อมโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติค่ะ เข้ามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชมสำหรับ Layout ของตัวห้องนี้เข้ามาโซนแรกเลยเจอกับส่วน Walk-in Closet ก่อนเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการ built in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้ว ใช้ยี่ห้อเลม่านำเข้าจากอิตาลีเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โถงเชื่อมต่อมายังโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ที่ดีไซน์โดยคุณโทมัสให้มาเป็นแบบนี้มาตรฐานในทุกห้องค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ติดกับโซน Walk-in Closet เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งภายในก็จะมีการแยกพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ได้เคาน์เตอร์อ่างล้างมือขนาดใหญ่มากๆค่ะ และมีการแยกส่วนของห้องน้ำไว้ให้ได้โถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติ และที่เป็นไฮไลท์ก็คือห้องอาบน้ำเป็นแบบ Sexy Bath แบบนี้ค่ะ จะมีความพิเศษกว่าห้อง One Bedroom นะคะ คือตัวอ่างอาบน้ำจะได้เป็นแบบ Stand Alone และในส่วนของ shower ก็จะมีการแยกโซนไว้ให้เหมือนกันค่ะ ส่วนพื้นที่พักผ่อนโซนด้านในค่ะ มีพื้นที่ขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ วางเตียงขนาด king size อยู่ สอง คนได้สบายๆ พื้นที่บริเวณปลายเตียงยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมจะวางเป็นชั้นวางทีวี หรือจะเพิ่มเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ จุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือตัวห้องนอนเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวเมืองได้แบบเต็มๆตาด้วย เพราะว่าทุกห้องเขาให้เป็นกระจกแบบ full height ค่ะ สำหรับตัวโครงการ สโคป หลังสวนเป็นโครงการที่เรียกว่าอยู่ในระดับท็อปของประเทศไทยค่ะ เป็นโครงการสำหรับคนที่มองหาซื้อคอนโดที่อยู่ใจกลาง ซี บี ดี ที่แท้จริง ทำเลทองที่ดูจะมีครบไปซะทุกด้านและหาไม่ได้แล้วในปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่สะดวกสบาย ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในระยะเดินถึง ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลชิดลม เซ็นทรัลเวิลด์ และ BTS ชิดลมนะคะ และที่สำคัญเป็นโครงการที่ได้ในรูปแบบฟรีโฮลด์ ซึ่งบนทำเลโซนนี้เนี่ยเรียกว่าแทบหาไม่ได้แล้ว ซึ่งลักษณะของโครงการแบบนี้ก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มพูนขึ้นในอนาคต สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ สำหรับการออกแบบตัวโครงการนี้นะคะ จะถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับโลก เป็นโครงการระดับ Ultra Luxury ซึ่งเรียกว่าทำให้สมกับตัวทำเล หรือใช้คำว่าทำถึงได้ในทุกมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวห้องพักที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง วัสดุและการจัดวาง layout ที่อยู่ในระดับ top tier รวมไปถึง Facility ต่างๆ ที่ถูกออกแบบและมีการใส่ service มา โดยมีความเข้าใจในกลุ่มลูกค้าหรือลูกบ้านที่อาศัยอยู่ในโครงการนี้อย่างแท้จริง สำหรับราคาเริ่มต้นสำหรับแบบห้อง one bedroom เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนแบบห้อง two bedroom ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ค่าส่วนกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน และกองทุน สองพัน บาทต่อตารางเมตรค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถนัดเยี่ยมชมโครงการได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด เก้า เจ็ด แปด แปด หรือสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ไซน์ สโคป Collection และเว็บไซต์ scope dot com ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ สโคป หลังสวนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ กิฟฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe CONDONAYOO Channel ไว้ด้วย หรือใครอยากอ่านรีวิวเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO dot com Facebook Fanpage CONDONAYOO dot เอฟ ซี และสามารถ search ใน TikTok CONDONAYOO ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ